มื้อนี้เฮ็ดนารู้สึกว่าคึกคักพอสมควรนะพี่น้องเอ้ย นี่อยู่เที่ยงพี่ก็มี บรรดาพ่อครัว พ่อผู้เฒ่าเพิ่นเป็นหัวหน้า แจ่วเครื่องใน เครื่องในไก่ว่าซั่น อาหาร ตอนสวยเฮานี่ แกง หน่อไม้ส้มกับอันซี้นไก่ ตัวนี้ นี่เนาะคือ พ่อครัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ กินเอาแล้ว
ครัวครัว
เด้อพี่น้อง อันนี้มันเหลาเลยเป็นยังนี่
ปลาแดกปลาบี
อันนี้อันนี้ปลาแดกพี่น้องเนาะปลาแดก ปลาร้า เดี๋ยวจักหน่อยลูกสาวเพิ่นก็ไปเก็บ ผัก อยู่แถวทงนาอยู่แถวแคมนานี่แหละพี่น้องนี่ผักกูด นี่จักหน่อยลูกสาวเพิ่นจะไปเก็บผักตัวนี้ มาลวก เนาะมาลวกกับแจ่ว เมื่อยปะ สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนกะสำหรับมื้อนี้ รู้สึกคึกคักคึกคืนพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดนาฝนก็บ่ตกแดดก็บ่ออกดี แต่ว่าคนหลายหลายๆมื้อนี้น่ะเฮ็ดนาปูสิไล กะจะมีเสียงวุ่นวะวุ่นวายได้พี่น้องเนาะเพราะว่ามีจักรไถนาอยู่ สามเครื่องแล้วก็จักรปั๊มน้ำอีก ถึงน้ำสิหลายปานใดก็ย้ายพี่น้องแต่ว่า <laughs> มันยังมี นาแถวๆเทิงหั่นเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดไฟไหมเนาะไฟกันน้ำไหมเรามันนั้นน้ำมันบ่ขึ้นเทิงๆก็เลยได้เอาปั๊มมาปั๊มเนาะปั๊มน้ำขึ้น เอ้ยเอ้ยเอ้ย อันนี้จักปั๊มน้ำพี่น้อง ปั๊มน้ำ ไปพูดละ คนน่าจะหอดเศร้าอยู่มื้อนี้นี่เบิ่งทรงนั่น อันนี้ก็เป็นจักรของ อ้ายของปูศิไลเนาะ อยู่พี่เครื่องนึง นี่เจ้าของนา หูซึกจังได้มื้อนี้รถลายแท้
รู้สึกดีใจว่าพี่น้องเต็มใจมาช่วยนี่
เน่ แล้วนี้เนาะ
แล้วอยู่
เพิ่นว่าคือสิแล้วมื้อนี้ เฮ้ย อันนี้แม่นจักไม้พี่น้องถ้ากระสือไม้ไม้หมาดๆปีนี้เนาะ จักเจ้าของนาจักบุสิไลเราซื้อมื้อนั้นส่งเรามาซื้อ สี่สิบเจ็ดล้านพี่น้องสี่สิบเจ็ดล้านกีบ เงินบาทไทยบ่พี่น้องเงินบาทไทยก็น่าจะประมาณเบิ่ง ห้าหมื่นนี่ก็คือ สามสิบเอ็ดล้าน สี่สิบเจ็ดล้านมันประมาณจักหมื่นว่ะพี่น้องหกเจ็ด เจ็ดหมื่นกว่าแปดหมื่นนี่บ่ ลองไปคำนวณกันเบิ่งพี่น้องเนาะ หนึ่งบาทไทยเท่ากับอ่า หกร้อย หกร้อย สามสิบหกร้อยสาวประมาณนี้แหละ หกร้อยสาวกีบประมาณนี้แหละ อันนี้คือเจ้าของอันปั๊มพี่น้องเจ้าของปั๊มน้ำเป็นพี่เป็นน้องกัน คนมาซอย ฮู้เส้นเหล็กซองเลยนะ <laughs> ทางเทิงก็จะเป็นสวนยางของปูซีไล่เลยพี่น้องเนี่ยสวนยางพาราเพิ่นก็งามงาม ฝั่งนี้ก็เป็นอันให้ประชาชน ใช้เขาให้ได้แล้วก็ปลูกยางพาราพร้อม โซเฟอร์ครับอันจักเครื่องนี้นี่สมกันนี่ซะเนาะ <laughs> บรรดาจักอยู่หน้าปีนี้นี่เครื่องนี้เก่าแก่พอสมควรเจ้าของจักเพิ่นเจ้าคนเจ้าของจักเพิ่น <laughs> จอมยุทธ เพราะว่าอันนี้มัน จัก เก่า ของนาหลังนี้แหละจักเก่าของปูศิไลแล้วก็ ปูศิไลอันเอาให้ลานทรายเพิ่นเนาะ ลานทรายเพิ่นมีนาหน่อยอยู่ในพุ่น แต่ปูศิไลซื้อคันไหมพี่น้องแต่ว่ายามเฮ็ดก็เอามาช่วยกัน มีหยังนี่ โอ้เอาจุดจักวะ <laughs> พี่น้องเห็นทำอิฐคิดว่าแม่นเฮ็ดแบบ เฮ็ดให้เจ้าที่เจ้า ทางเฮ็ดแบบมันไอ้ผู้ที่อยู่ให้อยู่หน้านี่จักพี่น้องเนาะเพิ่นว่าบ่แม่น เพิ่นว่าเอามาจุดจัก เพราะว่าจักเครื่องนั้นเครื่องยนต์เครื่องนั้นมันบ่ติดก็เลยใส่ไฟจูดว่าซั่นป้าโหดขนาด ว่าได้จูดทุกรอบปะ
อืม
ฮะ
เออมันมอดกระจูดตัว
จูดทุกรอบปะ <laughs>
จักจูดจักจูดจักยกไหม
เดี๋ยวจะให้เบิ้งตอนมันดับพี่น้อง
ควันกึบเก่าเลย
ฮู้ควัน
ควันอันจูดด้วยนะ น้ำมันลอกเลย ก็ได้จูด
เบิ้งเครื่องจักรสองเครื่องหันมิดจิลีอยู่เบิ่งเครื่องนี่ปอโถ
ของแท้
โอ้อายุก็หลายปีเติบเด้อพี่น้อง
หายไฟ
ยี่ห้อใดเด้ยี่ห้อใดจักนี่
โอเค เออเบิ่งกัน
ยี่ห้อเผาไฟ
เห็น ยี่ห้อจูดไฟรุ่นนี้
<laughs> ฮู้เลย <laughs> ออกฮู้เลยดิ
กาเพชรกา
อาว่ามันกาเพชรสงสัยมันกาฐาน
เงย
<laughs> ควันลายปานนี้นี่ ทางเทิงเป็นอันไฟ กันน้ำเราก็เมืองมาหันไฟกันน้ำตัวที่ เอ้ยครูคิวก็เฮ็ดอันคลิปลงไปหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องตอนที่มาเฮ็ดไฟนั่นแหละไปเบิ่งน้ำเขาลายซ้ำใด น้ำมาลายอยู่ น้ำมาลายอยู่ อือ นี่น้ำห้วย นี่นำมาเต็มเมืองนี่แหละนำนี่ แต่อันอยู่ฝั่งนี้ได้ปั๊มไซเพราะว่า มันอยากสูงนิดนึงเพราะว่าเมืองเก่าเพิ่นอยู่เทิง เมืองเก่าเพิ่นอยู่พี่แหละปกติแต่ละปีนั่นนะ เนาะแล้วปีนี้เพิ่นย้ายเพิ่นย้ายไฟมาเฮ็ดอยู่ใกล้ๆนี่ แต่ละปีไปเฮ็ดไฟอยู่เนื้ออยู่ในในพูน ปีนี้ย้ายไฟมาอยู่ใต้นี่ ก็เลยมีนาล็อกซองล็อกบ่ได้น้ำ ปีนี้ก็กำลังปรับปรับลงปีหน้าน่าจะโอเคเนาะ นี่พี่น้องน้ำสะดวกสบายหลาย น้ำสะดวกสบายหลาย ตัวนี้เลยพี่น้องไฟที่เรามาเฮ็ดมื้อนั้นนั่นนะ เนาะ นำเขาหน้า ฝั่งนี้ก็ตัดหญ้าตัดตองเรียบร้อยยังบ่ทันไทยเถอะ พี่น้อง ทางใน เพิ่นปลูกเขา <laughs> หน้าทางในพี่น้องหน้าทางในเพิ่นกำลังปลูกเขาหน้า หน้าแถวนี้เขาเจ้าอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเนาะอยู่คนละฝากอยู่คนละจุด เป็นนา อยู่ห้วย หน้าคนใดก็น้อยๆ เนาะพอประมาณพอกลุ่มอยู่กลุ่มกินนี่แหละได้ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบกระสอบ แต่ว่าหน้าครูคิวยังบ่ทันได้ไถเด้อพี่น้องเอ้ยท่านได้ว่างมาช่วยกันเด้อ หน้าครูคิวเป็นหน้าหน้าน้ำฟ้า <laughs> น้ำห้วยบ่ได้ใหญ่ปานนี้น้ำห้วยน้อยๆพี่น้อง น้ำห้วยน้อยๆ ก็เลย รอท่าฝนตกหลายๆก่อนหน่อยจังเฮ็ด นะอีกอย่างกาเฮาก็เฮ็ดได้สิบมื้อมื้อนี้แหละสิบมื้อยังบ่ทันใหญ่เทื่อ อย่างน้อยๆก็กาได้ยี่สิบมื้อก่อนเนาะยี่สิบมื้อยี่สิบกว่ามื้อหน่อยนึงก่อน บรรยากาศทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็จะมีแต่ผู้ชาย มาช่วยกันนี่แหละพี่น้องนี่คือบ่ได้จ้างบ่ได้เสียเงินแต่กีบเด้อพี่น้อง ได้เสียเงินแต่ซื้อน้ำมันเสียเงินแต่ซื้ออาหารการกินซื้อเหล้ายาปลาแป้งมาสู่กันกินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคนก็จะเป็นแต่ละเฮือนนี่แหละมาช่วยกัน หลายเจ้าก็แบ่งกันไปเนาะ เจ้านี่หน้าใหญ่ได้ก็มาหลายเจ้านั่นหน้าน้อยก็พากันไปน้อยคน พอยามเฮาเฮ็ดเขาเจ้าก็มาช่วยพี่น้อง เนาะเป็นการลงแขกเป็นการเอาแห้งกันอยู่บ้านเฮานั่น หลังจากแล้วนาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องขากลับ ก็ได้ขี่เรือกลับพี่น้องข้ามมาบ้าน ก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย โอเค มาฮอดจอดเชิง อ้าย <laughs>